องคมนตรีเชิญถุงสิ่งของพระราชทาน ไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ และด้วยความตั้งใจเพื่อปกป้องประเทศชาติ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เกิดความมั่นคง และมีพระราชประสงค์พระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ โดยวันนี้ในช่วงเช้า ณ กองร้อยทหารพรานนาวิกโยธิน กองทัพเรือที่ 2 อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี เชิญถุงสิ่งของพระราชทานจำนวน 60 ถุง ไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอบาเจาะ ซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ผู้ก่อความไม่สงบเมื่อวันที่ 16 และ 20 มิถุนายน 2568จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรกะพ้อ อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี เชิญถุงสิ่งของพระราชทานจำนวน 80 ถุง มอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอกะพ้อ ซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ผู้ก่อความไม่สงบเมื่อวันที่ 13 16 19 พฤษภาคม และ 2 มิถุนายน 2568ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังกองร้อยทหารพรานที่ 4112 อำเภอรามัน จังหวัดยะลา เชิญถุงสิ่งของพระราชทานจำนวน 50 ถุง มอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดยะลา และจังหวัดปัตตานี ซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ผู้ก่อความไม่สงบเมื่อวันที่ 7 และ 17 พฤษภาคม 2568จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังกองร้อยทหารพรานที่ 4614 อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส เชิญถุงสิ่งของพระราชทานจำนวน 100 ถุง มอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอรือเสาะและอำเภอจะแนะ ซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ผู้ก่อความไม่สงบเมื่อวันที่ 4 28 พฤษภาคม วันที่ 1 14 28 มิถุนายน และวันที่ 5 กรกฎาคม 2568ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังกองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 441 อำเภอทานโต จังหวัดยะลา เชิญถุงสิ่งของพระราชทานจำนวน 50 ถุง มอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอทานโต และอำเภอบันนังสตา ซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ผู้ก่อความไม่สงบเมื่อวันที่ 28 เมษายน และ 21 พฤษภาคม 2568 ในช่วงบ่ายองคมนตรีร่วมประชุมวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์จังหวัดชายแดนใต้ณห้องประชุม 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ค่ายสิรินธรจังหวัดปัตตานี จากนั้นเดินทางไปยังโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา เพื่อประชุมติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงเรียน และติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างอาคารเรียน 2 ชั้น ซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งที่ 2 ของมูลนิธิพระดาบสที่ตั้งขึ้นตามพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอด เพื่อให้เยาวชนนอกระบบโรงเรียนที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้ มีโอกาสเล่าเรียนด้านอาชีพที่เหมาะสม ควบคู่ไปกับฝึกทักษะชีวิตให้เป็นคนดีมีคุณธรรมมีวินัย มีจิตสำนึกสาธารณประโยชน์ ที่สำคัญให้มีความสามารถไปประกอบอาชีพได้จริง เพื่อเป็นที่พึ่งของตนเองและครอบครัว ปัจจุบันเปิดสอนใน 5 หลักสูตร ได้แก่ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ ช่างซ่อมรถยนต์ และเครื่องจักรกลการเกษตร ช่างไฟฟ้า ช่างเชื่อม และช่างสีรถยนต์ ผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ตลอดหลักสูตร 1 ปี จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่กองอาสารักษาดินแดน วันอัศรีวหา ชุดคุ้มครองตำบลบันนังสตา อาสาสมัครทหารพรานพันธการอินทเขื่อน ร้อยตำรวจตรีเจียรพงษ์เจริญ และอาสาสมัครทหารพรานอนุสรณ์โนรี เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดยะลา และจังหวัดนราธิวาสการได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้ง และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น